อายุเท่าไหร่แล้วคะ
52 ปีค่ะ
52 ปีแล้วนะคะ ถามว่าก่อนที่จะมารู้จักเอเจลเนี่ยสุขภาพเป็นยังไง
ไม่ค่อยดีเลย ไม่ดีเลยเดินไม่ได้ตั้ง2 ปีกว่าแล้ว
แล้วทำไมถึงเดินไม่ได้คะ
เดินไม่ได้มันปวดในข้อในเอวในข้อเท้าแล้วมันปวด
เหรอคะแล้วหลังจากนั้นเดินไม่ได้ทำไงอะนอน
ก็อยู่ที่บ้าน2
อยู่บ้าน
ปี
เฉยๆนอนนิ่งๆงั้นน่ะ
ขี้เกียจจะกวาดขยะก็ขี้เกียจ
เดินไม่ได้นี่คือปวดเมื่อย
น้ำอย่าตักมาแค่ถังเล็กๆก็ พาไม่ได้
เพราะอะไรคะ
มันหนักเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลย
แล้ว ทำไมถึงเดินได้อะ
ทำไมถึงเดินได้เหรอก็รอบะนั่นแหละนี่น้องอาอิชานี่เขาบอก
ทีมงานนะคะ เอาไปให้มะทานนะคะ ค่ะมะทานได้กี่วันคะมะลองเล่า
ทานห้าซอง
ห้าซองอะไรบ้างสีอะไรบ้าง
5 ซอง สีบอกสีเลยค่ะ
สีเขียววันแรก วันแรกสีเขียว
ค่ะ
วันที่สองสีฟ้าวันที่สามสีส้มแล้วก็กลับมาสีแดง
อ่า
ไม่ใช่ค่ะวันอาทิตย์สีแดงสีเหลืองอังคารสีชมพู นะคะ
สีชมพูไม่มีเพราะมีสีชนิด
ไม่มีใช่ใช่ ค่ะหนูพูดเล่นหนูพูดเล่นสีชมพู
อ่าค่ะ
แล้วก็
ไม่มี
ทานไปวันแรกก็เดินไปครึ่งกิโลได้ไหม
ค่ะ
วันแรกอะ
วันแรกซอง
วันแรก
นะคะคุณกบวันแรกคือซองแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินได้1 กิโลค่ะ
1 กิโลก่อนวันที่สองเดินไปได้2 กิโล
ค่ะ
เดินได้2 กิโล
ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะจริงค่ะ
คือความจริงค่ะ
คนอิสลามเขาไม่โกหก
ใช่ค่ะกบมีความเชื่อ
ค่ะค่ะเขา
เขาไม่
อิสลาม
ไม่
โกหก
เนี่ยเขาจะไม่
โกหก
เขาไม่โกหกเพราะตอนนี้ขอดูอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หาย
โกหกนะคะ
ดุลิลลา
ก็จะไปทำฮัจญ์
อัน
ที่นครเมกะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มัน ก็แช่งชั่วใช่ไหม
ค่ะ
แบบน้องภาษนาเขาชวนมาที่นี่แหละ
ค่ะ
ไปที่ศูนย์เขาที่หาดใหญ่ใช่ไหมเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บอกว่าวันพรุ่งนี้ไปได้ไหมบอกว่าไปได้นี่ตอนนี้นี่จะดูไหมน้องกบจะดูไหม
เมื่อวานเขาสมัครเมื่อวาน
ดูเดี๋ยวกบจะดู
เขาสมัครเมื่อวาน
นี่
นี่อ่ะ
ค่ะ
ทำไม่ได้เลยตอนก่อนทำนี้ทำไม่ได้เลย
เขาสมัครก่อนเข้ามา1 วันคุณกบแล้วพามานี่เลย
เหรอ
ทำไม่ได้เลยตอนนี้เห็นไหมวิ่งแล้วนี่วิ่งแล้วนี่
นี่
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะโอ้นี่คือสุดยอด
เพิ่งเจ็ดซองเท่านั้นแหละกิน7 ซอง
7 ซอง 7ซองกิน7 ซอง
7 ซอง
7ซองมีสีอะไรบ้าง
สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีแดง
สี่ซองสี่สีสี่สีนะคะ
กิน7 ซองกิน4 สี
แล้วทำไมถึงเชื่อพี่เขาล่ะ ตอนแรกอ่ะ
ตอนแรก ไม่ค่อย
เขาบอกว่ายังไงอ่ะ
เขาไม่บอกว่ายังไงเขาบอกให้เอาไปดูใช่ไหมแบบกินก็ไม่
ไปดูอะไรให้ไปดูอะไร
ไปให้ไปดู
ให้ไปกินดูก่อน
ให้ไปรับประทานดูก่อนก็บอก
อ๋อให้ไปกินดูก่อน
ให้รับประทานดูก่อนเขาบอก แบบกะก็ไม่เชื่อเต็มร้อยว่าจะหายใช่ไหมแต่เกรงใจใช่ไหม
แล้วนะอัลลอฮ์ให้
กะเกรงใจเขาพากลับมาจากมาเลเซียพากลับมา1 กล่องใช่ไหมพากลับมาบ้าเขาบอกทำไมล่ะกะ ว่าพากลับมาทำไม
กะนี่อยู่
ถึง
อยู่มาเลเซียอยู่
มาเลเซีย
อยู่มาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียค่ะคนมาเลเซียนะคะ
แต่งงานที่นู่นไปแต่งงานที่นู่น
ค่ะคนมาเลเซียค่ะ
27 ปีแล้วไปอยู่ที่นู่น
แล้วพี่เขาได้แนะนำให้ดูให้กินอย่างเดียวเลย
ให้กินให้กิน
มั่นใจกินเลยขอให้มามีสุขภาพแข็งแรงนะคะกลับไปเอาซีดีแผ่นนี้ไปบอกเพื่อนๆเนาะนะคะต่อไปนี้คนก็จะเห็นมาในซีดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยบอกเพื่อนๆว่ากินดี
น้องรามะค่ะ
ยินดี
บอกต่อ
เอเจล
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด